มีคนมาถามว่าคนตาบอดสามารถพัฒนาศักยภาพได้หรือ ในส่วนที่เขาขาดหายไป มันก็ต้องมีส่วนอื่นเข้ามาทดแทน ถามว่าคนพิการพัฒนาศักยภาพได้หรือ ผมก็จะบอกว่าได้ถ้าเราได้รับการฝึกฝน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Step Out เติมพลังสร้างงานคนพิการต้องมีงานทำค่ะ เมื่อตอนที่แล้วนะคะ เราก็ได้พบและเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาในการจ้างงานคนพิการกันไปแล้ว และก็ได้ทราบถึงจุดเริ่มต้นโครงการ ไอ ดับเบิลยู หรือ InclusiveWorkplace ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยให้บัณฑิตพิการนะคะ ได้เตรียมตัวก่อนที่จะเข้าทำงานในองค์กรจริงๆนะคะ เป็นการเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาความรู้ความสามารถ เตรียมตัวในการทำงานร่วมกับผู้อื่น การหางานทำไปจนถึงการสัมภาษณ์งานเลยละค่ะ และสำหรับในตอนนี้นะคะ เราจะได้ติดตามบัณฑิตทั้ง สิบเอ็ด คนที่เข้าร่วมโครงการ ว่าพวกเขานั้นต้องทำอะไรกันบ้าง และมีพัฒนาการอย่างไร ไปติดตามกันเลยค่ะ
ในการมาเริ่มทำงานของคนพิการ ต้องมีการปรับตัวในการเดินทางมาทำงาน น้องพิการร่างกายนี่ต้องไปดูว่าตัวเองเข้าถึงได้ยังไงบ้างดังนั้นการดีไซน์ที่เป็น universal design สำคัญมากงั้นบางองค์กรหลายองค์กรถึงบอกว่าเขาไม่พร้อม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวไปที่ทำงาน
ถ้าไปในสถานที่ใหม่ๆ อย่างนวัตกรรมอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะพึ่งคนอื่น เช่นให้เขาบอกว่าลงรถไฟฟ้าแล้วเดินมาทางไหน สิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือว่าตรงที่จะเลี้ยวเข้า เอส เอ็ม Tower เนี่ยมีเสียงน้ำพุ จาก บี ที เอส เดินมาแยกที่สอง แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำพุอยู่ด้านขวาเลี้ยวเลย ก็ต้องจดจำอันนี้ แล้วก็ทิศทางสำคัญที่คนจะอธิบาย เช่นแบบพอถึงน้ำพุเลี้ยวเข้ามาแล้วก็เดินชิดซ้าย มันจะมีบันไดตลอดทางด้านซ้าย ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนมีบันไดไม่มีบันได อันนี้ไม้เท้าจะบอกเรา และตรงมา เอส เอ็ม Tower ตึกที่เราจะขึ้นมา มันจะอยู่ด้านหน้า
การปรับตัวในที่ทำงานที่ชัดเจนมากที่สุดคือน้องทางการมองเห็นทางสายตาเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมีทักษะการสร้างความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหวสำหรับสายตา ที่เราเรียกว่า โอ แอนด์ เอ็ม Orientation and Mobility
พอเข้ามาในออฟฟิศอะค่ะ ครั้งแรกเราก็ เข้ามาเราก็ไม่รู้หรอกว่าห้องใครเป็นห้องใคร เราไม่รู้ว่ารอบๆออฟฟิศจริงๆมีอะไรบ้าง
การทำงานในที่ทำงานอุปกรณ์แล็ปท็อปเขาจะอยู่ตรงไหน คอมพิวเตอร์เขาจะอยู่ตรงไหน แล้วทำให้เขาสามารถเดินไปหยิบได้ หรือเดินไปหาพี่ที่นั่งอยู่ที่ไหน ออฟฟิศเขาอยู่ตรงไหน เขาก็จะมีความรู้สึกรู้จักคุ้นเคย อันนี้ก็เป็นเรื่องของ mobility ในออฟฟิศที่น้องต้องปรับตัวไปในที่ทำงาน อย่างน้อยที่สุด a day in a life ของเขาอะค่ะ เขาต้องสามารถมาจากที่บ้านจนถึงที่ทำงาน และกลับจากที่ทำงานไปถึงที่บ้านอย่างปลอดภัย
เปิดเครื่องก่อนเนาะ เปิดเครื่องเนี่ยมันอยู่ข้างล่างปุ่มตรงเนี้ย เนี่ยโอเคกด
ในเดือนแรกเนี่ยเราจะให้น้องประเมินตนเอง และอยากรู้ว่าตัวเองอะค่ะมีเป้าหมายอย่างไรบ้าง เราเรียกว่าเป็นลักษณะของ Individual Career plan
คือคนเราอ่ะก่อนที่เราจะรู้ว่าตัวเองไปทางไหนไม่ชอบอะไรเว้ย สิ่งแรกที่ต้องรู้นะ ให้รู้จักตัวเองก่อน พี่นายอยากให้ทุกคนคิดตรงนี้ดีๆนะ เราอยากให้คนพูดถึงเราว่าอย่างไร เบสใช่ไหมครับ เบสฉายาที่ปรึกษาพามั่นใจ อ่ะต่อเลยจ้ะ อันนี้ดีมากนะ แสดงว่าเขามีภาพในหัวแล้วนะ เอาแค่ภาพนี้ก่อนนะ ยังไม่ต้องไปคิด how นะ
จากที่คิดอันเนี้ยค่ะ ก็ได้สะท้อนมาว่าแต่ละคนหรือน้องในกลุ่มทั้งหมดนะคะ อยากเรียนรู้อะไรบ้าง อยากจะพัฒนาอะไร
ตอนที่หนูคิดอะค่ะ ภาษาอังกฤษมันอยู่อันดับสุดท้ายเลย คือมันสำคัญก็จริงนะ แต่ว่าหนูคิดอย่างแรกได้คือคอมพิวเตอร์นั่นแหละ เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้คอมอะในการทำงาน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์สำนักงานถ่ายเอกสารหรืองานติดต่อ ซึ่งอย่างเงี้ย หนูต้องได้ทำแน่นอนถ้าไปทำงาน
สิ่งหนึ่งที่โครงการคิดเอาไว้ก็คือว่า มันจะไม่มีใครมานั่งสอนเราแล้ว แต่ว่าเขาจะต้องเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเอง ถ้าเราจะพูดเป็นภาษาทำงานก็คือฝึกเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ มันคือ self study
Republication while the bankruptcy
ก็อยากฝึกภาษาอังกฤษเพื่อจะต่อยอดในอาชีพต่อไปอะค่ะ
ฝึกภาษาอังกฤษในเรื่องการพูด การสื่อสาร
สิ่งที่ผมอยากพัฒนาก็มีเรื่องของคอมพิวเตอร์ เรื่องของทักษะการพูดหรือจิตวิทยา
พี่เลิศกรุณาเขียนตั้งแต่ตีห้าเพราะเขาเป็นเวลาเราตื่น
คืออะไร
จริงๆหนูก็จดไว้ไง ทำงานอื่นงานเยอะแยะ
Self Study ของขิมอ่ะก็จะมีการใช้ Microsoft ทั้งหมดเลย ขิมอ่ะลืมมันหมดแล้ว
ประสบการณ์ของ PowerPoint ในการใส่ภาพใส่กราฟิกค่ะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองเหมาะสมจะใส่ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ใช้ PowerPoint เยอะสุดก็คือตอนฝึกสอนแต่ถามว่าใช้เก่งไหมใช้เป็นไหม ก็ไม่จะเน้นแค่แบบใส่โจทย์ใส่อะไรแล้วถ้าเกิดแบบเราต้องจัดการรูปอะไรอะค่ะเราก็ ไม่สามารถเลือกรูปด้วยตัวเองให้แบบเหมาะสมหรือแบบ ตรงที่เราต้องการก็อาจจะแบบบอกให้พี่ช่วยหาแล้วเขาก็จะส่งรูปมาให้แล้วเราก็เป็นคนแอดเข้าไปในสไลด์เอง
วันนี้ที่ให้ทุกคนมาเรียน PowerPoint อ่ะจริงๆ PowerPoint มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะในการทำให้การนำเสนอของเรามันดีขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เนื้อหามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อันนี้มันคือการจัดองค์ประกอบของภาพเพราะฉะนั้นเขาจะมีเทคนิคว่าให้ภาพหรือว่าเนื้อหาที่เราจะอยู่มันควรจะอยู่ในจุดตัดเก้าช่องนี้แหละ
เรื่องของการใช้ PowerPoint เราอะไม่มีปัญหาอยู่แล้วในการเรื่องเตรียมเนื้อหาเอาเนื้อหาลงสไลด์แต่ว่าเรื่องสีพื้นหลังหรือว่าแสงแล้วก็เรื่องของการใส่รูปภาพการปรับขนาดรูปภาพเราใส่มันอาจจะใหญ่ไปเล็กไปหรือตกขนาด PowerPoint หรือไปทับตัวอักษรอันเนี้ยต้องอาศัยคนบอกว่า
ให้อยู่ในให้มีจุด
ให้ให้มันผ่านจุดให้ให้จุดมัน
ตรงไหนก็ได้แต่ว่า
ค่ะกี่จุดแล้ว
ทีนี้จะเริ่มให้ใส่ข้อความเนี่ยแต่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของภาพ
เรื่องของการนำเสนอเนาะเราอะจะทำยังไงให้คนมองอะ เห็นแล้วรู้สึกอ่านง่ายสบายตาน่าสนใจต้องอาศัยการจดจำว่าใช้ฟอนต์ขนาดไหนถึงจะเหมาะสมใช้ฟอนต์อะไรต้องจำชื่อฟอนต์และก็ต้องจำเอาเองว่าถ้าฟอนต์ขนาดเนี้ยประชุมในห้องนี้จะเห็นไม่เห็น และต้องจำด้วยว่าถ้าเราใช้ฟอนต์นี้ควรเขียนได้ไม่เกินกี่บรรทัดต่อสไลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ ยาก
ก็วันนี้อาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็จะมีเรื่องของความผิดพลาดค่ะ สิ่งที่อยากจะพัฒนาต่อไปค่ะนะคะ จากการที่ทำเอกสารนี้ก็คือเรื่องของความรอบคอบค่ะ
มีอะไรที่จะแนะนำน้ำค้างให้ปรับปรุง เพื่อที่จะได้มาตระหนักตัวเองด้วย พูดเร็วไหมคะ พูดเร็ว
ในส่วนของการใช้ภาษาอังกฤษ นะคะ ก็จะมีทั้ง self self study แล้วก็ ฝึกเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มก็จะมี speaking
สิ่งที่อยากพัฒนาเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นเรื่องการคิดวิเคราะห์ประมวลผล การวางแผน ด้านภาษาอังกฤษ การสื่อสาร การนำเสนอ แล้วก็ความละเอียดรอบคอบ แล้วก็สุดท้ายก็คือการเป็นผู้นำคนพิการค่ะ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้ว่าระบบการจัดวางเอกสารจะทำอย่างไร เราต้องจดจำยังไง
ในแง่ของสไลด์สำหรับคนที่ไม่เห็นครั้งนี้อาร์มก็จะใช้สไลด์ค่อนข้างเป็น digital man ก็จะเป็นเหมือนแผง circuit
Self study ก็เป็นฝึกพูดครับ ก็ได้ทฤษฎีมากมายไม่ว่าจะเป็นแบบปฏิกิริยาหกหวนต่างๆของหนังสือหนังสือเสียงที่ผมฟังนะครับ
สไลด์อย่างเงี้ยจะดูสนุกสนานดี พี่จุ๋มเห็นจากสไลด์ที่ทำเนี่ยแหละว่าเทปเบสทำการบ้านจริง
สิ่งที่ได้เรียนรู้ในระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะ เป็นเรื่องที่ตัวเองไม่เคยคิดมาก่อน คนพิการทางสายตาสามารถทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้ และสิ่งไหนต้องการความช่วยเหลือ แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหน้าที่ของคนพิการที่จะต้องสื่อสาร และก็ได้ทักษะการช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยเกื้อกูลกัน ทักษะที่ได้ก็คือการทำงานเป็นทีม ความอดทนมุ่งมั่น เท่านี้ค่ะ ขอจบการนำเสนอ
โอ้โห ตบมือให้เลย พี่จุ๋มว่ามีหลายอย่างอยู่ในใจเยอะแยะมากเลยอะสไลด์เมื่อกี้จะเป็นแอนิเมชันสไลด์มี motion ด้วยใช่ไหมกดไปแล้วก็จะเพิ่มขึ้นมา แต่พี่กำลังจะบอกว่านอกจากสไลด์ดีพูดได้กระชับสังเกต logic ตรรกะในการคิด นี่คือจุดแข็งของขิมนะคะ จะบอกบอกว่างานแบบนี้คนตาดีไม่ให้เราทำเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้เคยบอกเขามาก่อนเขาเลยไม่รู้ เรามีหน้าที่ให้สังคมรู้เองว่าคนพิการทำอะไรได้ ใช่ มันต้องมาจากพวกหนูเอง ไม่ต้องไปรอว่าใครอื่นจะเข้าใจ เราทำให้เขาเข้าใจ ขอบคุณมากที่พูดคำนี้วันนี้ หนึ่งเดือนผ่านไปน้องพูดคำนี้แล้วเนี่ย พี่จุ๋มก็หายเหนื่อย มันก็เป็นความจริงของคนพิการทางการมองเห็นนะคะว่าในงานชิ้นหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะทำได้มากน้อยต่างกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ พี่คิดว่าพอเข้าไปทำงานจริงๆอะค่ะความเข้าใจระหว่างคนพิการกับเพื่อนร่วมงานเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเรามีความเข้าใจตรงนี้แล้วเรารู้ว่าอะไรบ้างที่เรา เอ่อช่วยเหลือปั๊บเขาจะทำได้ อันนี้จะทำให้เรามีส่วนร่วม inclusive อยู่ด้วยกันได้ เขาก็จะรู้สึกเขาก็ contribute ได้ เพราะเขามีความสามารถ แล้วความสามารถของเขาก็ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงาน
คือสังคมทั่วไปอาจจะมองว่าผู้พิการทางจิตเป็นคนที่ ไม่สมประกอบ เป็นคนบ้า คนพูดไม่รู้เรื่อง พอเราได้รู้สึกการยอมรับ เรามีประโยชน์กับคนอื่น มันทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจ รู้สึกมีกำลังใจ รู้สึกดีว่าเรามีประโยชน์กับคนอื่น จากที่เคยเป็นภาระของครอบครัว เราสามารถดูแลตัวเองได้ เลยรู้สึกว่าเป็นจุดเปลี่ยน ถ้าเกิดสังคมยอมรับ หรือว่าเพื่อนร่วมงานให้การยอมรับเรา อาจจะไม่ต้องถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ ก็ถือว่ามีความสุขแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เบนเจ้าหน้าที่จากมูลนิธินวัตกรรมนะคะ เป็นทวนคร่าวๆแล้วกันนะคะ ก็จะเป็น ก่อนจะอัดวิดีโอแล้วกันนะคะ แล้วก็ คุณค่าจากคนพิการที่ได้รับการจ้างงานนี้เดี๋ยวให้ฟังหน่อยค่ะว่า
Big Story วันนี้ค่ะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ในที่สุดพรบโรคติดต่อก็ประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่ออันตราย จะมีผลบังคับใช้ในวันพรุ่งนี้นะคะ หนึ่ง มีนาคม
อาการของไข้หวัดตัวเนี้ยโควิด สิบเก้า นี่คือยังไงบ้าง
แสบคอแล้วก็เชื้อลามไปที่ปอด
อืม อืม
ทำลายระบบการหายใจ
อืม อืม มันเป็นโรคจริง มันมีการแพร่ระบาดจริง เวลาไอจามไปปั๊บ การมีหน้ากากเนี่ยก็จะป้องกันการไอจามของเราไม่ให้ฟุ้งไปข้างนอก ในเดือนรุ่งขึ้นเดือนที่สองที่กำลังจะเริ่มพัฒนากัน แล้วก็มีการฝึกอบรมเนี่ยค่ะ ก็ฝึกได้ระยะหนึ่ง หลังจากนั้นก็มีโควิด
คงจะเห็นกันแล้วนะคะว่าการเตรียมตัวเข้าสู่การทำงานของคนพิการนั้นจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไปเลยค่ะนั่นก็คือจะต้องเพิ่มพูนทักษะนะคะพัฒนาศักยภาพของตนเองแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆรวมทั้งเรียนรู้ในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นด้วยค่ะและตอนนี้นะคะเราจะมาคุยกับคุณจุ๋มถึงความสำคัญของโครงการ Inclusive Workplace ว่าเป็นอย่างไรและการวางอนาคตในการทำงานของคนพิการค่ะสวัสดีค่ะพี่จุ๋ม
สวัสดีค่ะ
พี่จุ๋มคะปัญหาหลักๆของคนพิการที่โครงการ ไอ ดับเบิลยู ได้เจอเนี่ยคืออะไรคะ
ปัญหาของการเข้าถึงโอกาสงานของคนพิการเนี่ยค่ะมีเป็นภาพรวมเนาะเราก็คงจะทราบข้อมูลว่าคนพิการเข้าถึงการศึกษา จำกัดจากสถิติแล้วอะค่ะคนพิการที่จบหรือว่ามีโอกาสได้เข้าถึงระดับปริญญาในร้อยคนน่ะจะมีหนึ่งคน แสดงว่าคนพิการเดินมาร้อยคนนะคะเป็นเป็นบัณฑิตได้หนึ่งคน บริษัทผู้จ้างเนาะก็คงจะมองว่าคนพิการที่มีการศึกษาแล้วอยู่ภูมิลำเนาที่ใกล้ใกล้เคียงกับที่เขาจะอยู่เขาจะได้เดินทางมาทำงานได้ สองอันนี้คือปัญหาหลักค่ะคือการศึกษาของคนพิการที่มีข้อจำกัดไม่สามารถจะเรียนได้สูงที่สุดเท่าที่เขาจะเรียนได้ อันที่สองก็คือที่อยู่ที่เขาอยู่คนพิการส่วนใหญ่จะอยู่ภาคอีสานอยู่ภาคเหนือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะอยู่สองภาคนี้แต่การจ้างงานอยู่ที่ไหนการจ้างงานอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในเมืองใหญ่ สองปัจจัยนี้ก็ทำให้คนพิการเข้าถึงโอกาสงานได้น้อยแล้วค่ะ
แล้วคนพิการเนี่ยควรจะพัฒนาไปทางด้านใดบ้างคะ
น้องพิการทุกคนมีความสามารถ ถ้าถามว่าแล้วเขามีความท้าทายอะไร พี่คิดว่ามีความท้าทายแรกสุดเลยคือ กำแพง ของตัวเองที่ อาจจะเคยถูกกดทับเคยมีประสบการณ์ ที่คิดว่าตัวเองไม่สามารถ อันนี้คือจุดจดแรกเลยของน้อง intern นะคะที่จะทำยังไงที่ให้รู้ว่าตัวเองสามารถให้ตัวเองมีศักยภาพแล้วเชื่อ เชื่อในความสามารถของตนเองว่าจะทำได้อย่างไรจุดนี้เนี่ยพอน้องทะลุได้ปั๊บเนี่ย เราก็มีแต่หน้าที่แค่ว่าคอยเห็นจุดเด่นของเขาแล้วเราก็เอาจุดเด่นอันนั้นมาให้เขารู้ เขาจะสะท้อนเสมอเลยเขาไม่เคยรู้ไม่เคยมีใครบอกเขา แต่ทำนองกลับกันตรงจุดนี้ที่ต้องปรับปรุงก็จะไม่มีใครกล้าบอกคนพิการ เพราะ กลัวสะเทือนใจแล้วไม่รู้ว่าจะบอกยังไงดีให้สร้างสรรค์เพราะฉะนั้นเราเองก็เป็นตรงกลางนี้อีกเช่นกันที่บอกทั้งค้นหากันจนกระทั่งหาจุดเด่นของเขาเจอเสร็จปั๊บในจุดที่ต้องพัฒนาเราก็พูดกันอย่างตรงไปตรงมาเพื่อให้รู้ว่าจุดนี้เนี่ยถ้าพัฒนาแล้วมันจะหมายความว่ายังไงสำหรับเขาแล้วมันจะทำให้เขาดีได้อย่างไร
ปัญหาของคนพิการแต่ละประเภทเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างและมีความแตกต่างกันยังไงคะ
เรามักจะคุยกันเสมอว่าจบมาไม่ได้ทำอย่างที่จบหรอกเดี๋ยวพอไปทำงานก็ไปเรียนรู้กัน อันเนี้ยท่านเป็นน้องพิการอะช่วงจังหวะการเรียนรู้และการเตรียมตัวของเขาอะค่ะเขาพลิ้วตัวได้ไม่เร็ว ต้องมีปัจจัยเสริมน้องสายตาเนี่ยต้องมีองค์ความรู้มากเลยที่จะทำให้เห็นว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่เขาได้เรียนมาเนี่ยมันต้องมีอะไรเพิ่มเพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถวันนี้เรียนด้านนี้มาแล้วพอไปทำงานจริงๆไปทำด้านอื่นไอ้ช่วงตรงนี้ไปปั๊บสำหรับน้องสายตามันไม่ใช่ทำได้รวดเร็วไม่เหมือนกับคนที่มองเห็นหรือน้องร่างกายหรือน้องหู พอเรียนอย่างนี้มาปั๊บใช้เวลาเรียนพอจะไปทำจริงๆพลิกไปทำอย่างอื่นเขาพลิ้วไม่ได้เร็วเท่านั่นนั่นนี่คือความต่างดังนั้นเนี่ยก็เป็นข้อเอ่อเรียนรู้สำคัญเหมือนกันว่าจริงๆอะค่ะเราต้องให้คนพิการทราบเป้าหมายตัวเองยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี เรียนหนังสือในโรงเรียนหรือเข้ามหาวิทยาลัยเพื่อวางแผนไว้ว่าเสร็จแล้วอะค่ะอยากจะมีอาชีพอะไร
และวิธีดึงเอาศักยภาพของคนพิการออกมาเนี่ยมีวิธีการยังไงคะ
เข้ามาตอนแรกสุดเลยหาตัวตนให้เจอถามตัวเองให้เจอว่าตัวเองอะอยากจะได้อะไรอยากจะเป็นอะไรอาชีพในฝันสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองถนัดคืออะไรแล้วก็เขียนตรงนั้นออกมาเป็นแผน จากแผนตรงนี้ก็รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงนี้อยากจะไปที่ตรงนั้นช่องว่างตรงนี้เป็นยังไงบ้างในเจ็ดเดือนของเราก็คือพัฒนาทักษะเพื่อเติมช่องว่างเนี้ยไปเรื่อยๆโดยที่ตัวเองเป็นเจ้าของแผนตัวเองเองนะ แล้วเราก็จะมีเป็น scorecard ให้รู้ว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้ว ของแผนตัวเองแล้วเราก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Smart Goal น้องๆทุกคนได้ทำแผนเป้าหมายอย่างชนิด Smart S M A R T เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะฝึกเลยว่าถ้าอยากจะได้อย่างนี้ต้องทำอะไรบ้างให้มันเฉพาะเจาะจงนะให้มันวัดได้นะทำได้จริงนะ เสร็จแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำทำได้จริงแต่คนละเรื่องก็ไม่มีประโยชน์เนาะทำได้จริงแล้วเกี่ยวเนื่องแล้วมีเวลาที่ชัดเจนพอน้องมี Smart Goal ในตัวเองเนี่ย ทักษะอันนี้ค่ะไม่ใช่แค่ทำแต่เฉพาะเรื่องที่เราให้โจทย์เขานี่คือ life skill นี่คือทักษะที่จะไปใช้ได้ตลอดชีวิต
พี่จุ๋มคะแล้วสิ่งสำคัญที่สุดในการเตรียมความพร้อมของคนพิการก่อนที่จะสัมภาษณ์งานหรือก่อนที่จะเข้าทำงานจริงเนี่ยต้องมีอะไรบ้างคะ
ถ้าพูดถึงว่า step ศูนย์ถ้าเกิดไปสัมภาษณ์งานเป็น
ค่ะ
step หนึ่งเนาะ step ศูนย์ของการเตรียมจะไปสัมภาษณ์งานแรกสุดเลยอะค่ะคงต้องทำ
ค่ะ
job search ทำ job search คือไปค้นหาว่ามันมีตำแหน่งงาน ว่างยังไงบ้างเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นเช็คตามอินเทอร์เน็ตเช็คตาม job ads ต่างๆสามารถที่จะดู job search ได้เพื่ออะไรเพื่อจะได้ดูว่ามันมีตำแหน่งงานอะไรที่ตรงกับที่ตัวเองเรียนมาหรือตรงกับที่ตัวเองต้องการหรือตรงกับประสบการณ์ที่ตัวเองมีแล้วก็เตรียม ซี วี
ค่ะ
ใน ซี วี ควรจะเขียนอะไร ใน ซี วี ก็คงจะต้องบอกคุณสมบัติเฉพาะที่เรียนจบมาเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์หรือกิจกรรมอะไรต่างๆก็จะมีน้อยดังนั้นเนี่ยคนพิการเองก็เจอปัญหานั้นเช่นกันดังนั้นต้องเตรียม ซี วี ตัวเองอย่างไรคือเตรียม ซี วี ของตัวเองให้ เล่าเรื่องของการเรียนที่ดีแล้วก็มีกิจกรรมและถ้าเกิดมีฝึกงานด้วยไม่ว่าจะเป็นฝึกงานในมหาวิทยาลัยหรือแม้กระทั่งที่เรามาฝึกงานใน center เนี่ยค่ะจะเป็นข้อมูลสำคัญที่เมื่อเขียนใน ซี วี แล้วอะค่ะ เอช อาร์ จะกวาดตาดู แล้วเขาก็จะเจาะตรงจุดนี้ ในการสัมภาษณ์นะคะ เราทำ ซี วี เนาะก็มีจดหมายปะ เรียกว่า cover letter ดิฉันสนใจตำแหน่งนี้นี่นี่ของบริษัท ขอโปรดพิจารณา ส่งตรงนี้ไปทั้ง ซี วี แล้วก็ทั้ง cover letter เนี่ยสำคัญ กระบวนการจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เอช อาร์ จะสแกน ดังนั้นสำหรับน้องพิการนะคะ สิ่งที่เราพยายามบอกน้องก็คือว่าเขียน ซี วี ให้ชัดเจน เขียนประสบการณ์ให้ชัดเจน มีข้อถกถามกันอยู่เหมือนกันว่าจะให้ระบุไหม ว่าพิการ น้องๆก่อนจะเข้าโครงการของเราจะไม่ระบุ เขาก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเขียนไปจะไม่ได้โอกาส จริงๆใช้ความพิการของเราเป็นจุดที่เรามีความต่าง แต่นอกจากพิการแล้วอะค่ะ สิ่งที่สำคัญตอนนี้มาถึงตอนเขียนเขียนใน cover letter หรือตอนที่สัมภาษณ์เนี่ย เราต้องอธิบายได้ว่าเราพิการ หนูพิการทางการมองเห็นค่ะ สายตาหนูสายตาเลือนราง หนูเห็นพี่นะคะ หนูเห็นหนูเห็นพี่เป็นตัวโปรไฟล์อย่างนี้เลยค่ะ แต่หนูอาจจะมองไม่เห็นตาพี่ ทำให้ผู้ที่สัมภาษณ์เรารู้ว่าความพิการของของตัวคนคนนั้นน่ะหมายความว่ายังไง หนูอ่านหนังสือได้ค่ะ เอาเอาเอาแล็ปท็อปขึ้นมาเลย เอาคอมมา หนูอ่านหนังสือได้ค่ะ หนูสามารถทำงานได้ พูดถึงความพิการของตัวเอง และอธิบายได้ว่าความพิการของเราสามารถทำงานได้อย่างไร จนเขาคลายความกังวล
มีอะไรจะฝากถึงผู้พิการที่ต้องการมีงานทำบ้างคะ
หลังจากที่รู้จักน้องๆค่ะ พี่จุ๋มเชื่อว่าคนพิการทุกคนมีความสามารถ จริงๆ ประเด็นก็คือว่าน้องจะ เข้าไปเจอความสามารถของตัวเองได้อย่างไร แล้วเมื่อเจอความสามารถของตัวเองแล้วจะเอาความสามารถนั้นออกมาให้คนอื่นได้รู้ได้อย่างไร เรื่องแรกสุดน้องต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าน้องทำได้ แต่น้องยอมรับตัวเองว่าเราอาจจะแตกต่างจากคนอื่น ความสามารถที่เราทำได้อาจจะไม่เหมือนกับคนอื่น แต่มันไม่ใช่เรื่องผิด เราทำได้ในสิ่งที่เรามีศักยภาพที่เรามีดีที่สุดสูงที่สุด โดยไม่ใช่ตัวเองเป็นตัวดึงรั้งไว้ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากน้องๆ เยาวชนพิการของเราว่าเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองสามารถ แล้วเมื่อเจอโอกาส อย่าได้ปล่อยโอกาสไป แล้วใช้โอกาสนั้นให้ดีที่สุด เพื่อเราจะได้พัฒนา แล้วเราก็จะได้เตรียมตัวเองไว้ พี่ว่าอันนี้คือสิ่งที่พี่อยากจะฝากให้กับเยาวชนพิการ เชื่อมั่นในตัวเอง แสดงศักยภาพ ต้องการให้คนอื่นรู้จักคนพิการอย่างไร เป็นเช่นนั้นให้เขารู้จัก
คงจะเห็นกันแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วคนพิการจำนวนไม่น้อยเลยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดีค่ะ และพวกเขาก็มีความสามารถไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไปเลยค่ะ เพียงแต่ขาดโอกาสในการดึงศักยภาพและพัฒนาศักยภาพนั้นออกมาอย่างเต็มที่ ซึ่งโครงการ Inclusive Workplace เองนะคะ ก็ได้ช่วยพัฒนาศักยภาพเหล่านั้น และค้นหาจุดบกพร่องเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาค่ะ และในตอนหน้านะคะ มีปัญหาใหม่เกิดขึ้นและเป็นปัญหาที่ใหญ่มากนั่นก็คือการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ปัญหานี้จะส่งผลกระทบต่อโครงการนี้อย่างไร และพวกเขาจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้แบบไหน อย่าลืมติดตามในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันและพี่จุ๋มต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่วงโควิดเนี่ยทำให้เราไม่ได้ไปฝึกงานข้างนอกจริงๆเราจะมีการเตรียมไปสัมภาษณ์งาน
ผมคิดว่าผมมีความมั่นใจโดยเฉพาะกับการสัมภาษณ์งานครับ
สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเจอคือการถามเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ
ก็น่าจะเป็นบทเรียนนะเขาก็จะได้รู้ว่าขาดอะไรอยู่
อยากออกไป ทำอะไรที่ฉันจะมีค่า หยุดเสียใจ เราเกิดมายังน้อย